มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราทุกท่าน มาทานยำมะม่วงกับ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนาะ การทำก็ไม่ยุ่งยากเตรียมมะม่วงเอามาสับมาขูดเอาก็ได้ ตั้งน้ำให้เดือดลวกกุ้งกับปลาหมึกเอาพอสุกนะคะพอเนื้อเด้งๆหวานๆอย่าลวกนานนะคะปลาหมึกจะเหนียว การเตรียมน้ำยำก็แค่เอา น้ำปลา น้ำตาลหรือใครจะเพิ่มรสดีด้วยก็ได้แล้วแต่อันนี้ไม่ไม่ห้ามไม่ห่วงแล้วแต่สูตรใครสูตรมันความชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือใส่เอาตามใจชอบ เผ็ดใครจะทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยจะใช้พริกแห้งอย่างเดียวหรือพริกป่น พริกสดได้หมดค่ะ ทานกับผักเครื่องเคียง ก็มี ใบชะพลูดอกอัญชันขาวม่วง ต้นหอม ผักที่ใส่ลงไปในตัวยำก็คือหอมแดง ใบมะกรูดอ่อนๆเนาะหั่นฝอยๆพอหอมๆยำเสร็จก็ตกแต่งด้วยต้นหอมผักชี อันไหนใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่เนาะเอาเฉพาะที่เราชอบนั่นแหละแล้วเพราะเราทำเองทานเอง ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะ เนาะเอาที่เอาที่เราชอบ ที่ใช่ของเราอันแหละ อันไหนที่ไม่ใช่ที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ จริงๆผงนัวนี่แทบไม่ต้องใส่เพราะว่าการลวกกุ้งกับปลาหมึกสดๆเนี่ยช่วยให้เกิดรสชาติหวานเนาะเราใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อยตอนเอามาปรุงอะทำน้ำปรุงน้ำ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 ปรุงรสของเขาน้ำยำนั่นแหละ ก็ใช้ น้ำที่ลวกกุ้งกับปลาหมึก เพราะเขาจะมีความหวานอยู่ ใครสนใจลองนะคะ เพราะว่าพรช่วงนี้ที่บ้านมะม่วงออกเยอะ มีหลากหลายสายพันธุ์ ก็เอามาทำยำมะม่วงบ้างมะม่วงน้ำปลาหวานบ้างอยากทานอะไรตอนไหน ก็จัดไปเพราะว่าของเราที่บ้านเนาะ ดอกอัญชันแล้วก็มีเองที่บ้านต้นหอมผักชีแล้วก็มี ซื้อแค่กุ้งกับปลาหมึกนั่นแหละมะม่วงไม่ต้องซื้อพริกไม่ต้องซื้อ ชะพลงชะพลูผักสารพัดผักมีหมด สนใจก็เชิญนะคะ ถ้าไม่ชอบทานอาหารทะเลก็ใช้เป็นไก่ก็ด้วยเนาะ ไก่เอามาลวกแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นฝอยๆก็ได้ หรือใครชอบทานเนื้อแพะแกะก็เปลี่ยนได้ตาม ตามใจที่เราชอบนั่นแหละ ชอบแบบไหนก็สามารถ เอามาพลิกแพลงได้ ไม่จำเป็นต้องทำแบบพรเสมอไป ทุกอย่าง เอามา พลิกแพลงต่อยอดได้ พรบอกแค่เป็นเป็นสังเขปเนาะ ใครมีมะม่วงก็ใช้มะม่วง มีมะมุดก็ใช้มะมุด หรือจะใช้เป็นมะขามมะนาวได้หมดแหละ ของอย่างเงี้ยอยู่ที่ใจคนชอบ แต่พอมีมะม่วงเยอะ ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนาะ ขอตัวทานก่อนเด้อ น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายย้อยหอมหอมหอม หอมใบมะกรูดอ่อนๆอ่ะ พอหั่นแล้วยิ่งหอมหอม ก็สามารถทานเป็นผักได้เลยเนี่ยทุกอย่างทานได้หมด ไม่ว่าต้นหอมผักชี ใบชะพลูดอกอัญชัน ไม่ใช่ว่าเราทำแค่แค่ประดับเนาะ ทุกอย่างทานได้ เชิญนะคะ ยิ่งพูดน้ำลายยิ่งเต็มปาก เชิญค่ะเชิญ หรือจะชอบเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ มีให้เลือกสองแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มีเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานมาฝากค่ะ การทำน้ำปลาหวานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แค่เอา น้ำตาลเนาะ ถ้าได้น้ำตาลปี๊บยิ่งดีหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ เอามาเคี่ยวกับ กะปิ หรือถ้าใครไม่ชอบกะปิก็ใช้ น้ำปลาแล้วแต่ใครชอบเนาะ ใช้พริกสดหั่นฝอยๆ ใช้หอมแดงหั่นและนำลงไปเคี่ยวรวมกัน พอเหนียวได้กำลังดีก็ใส่กุ้งแห้ง แค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วปรุง รสชาติก็ปรุงเอาตามใจชอบเนาะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย ชอบเค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่ แต่พอนะชอบกลมกล่อมกำลังดีเนาะ แบบไม่หวานมาก ไม่ไม่เค็มมาก เน้นใส่กุ้ง ใช้กุ้งแห้งเนาะ กุ้งแห้งแบบฝอยๆอ่ะ ถ้าตัวใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่มันมันไม่เหมาะเนาะ เพราะมันแพง แค่นี้ค่ะ